เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับที่โฆษกภาคภาษาอาหรับของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่สนามบินนานาชาติซานาประเทศเยเมน หลังจากนั้นอิสราเอลก็ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่สนามบินซานาหลายจุด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 6 พฤษภาคม 2025 ในช่วงสายๆของวันนี้ 6 พฤษภาคม 2025 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ เข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหารและพื้นที่ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มฮูติเยเมน กลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งมีชื่อกลุ่มเรียกว่าอันซาอัลลาห์ การปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในครั้งนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ในเยเมนครับ ตามการรายงานได้ระบุว่ามากกว่า 10 พื้นที่เป้าหมายในเยเมน ถูกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบไปทำการโจมตี หลังจากที่วันที่ 4 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา IDF ก็ได้ส่งเครื่องบินรบประมาณ 30 ลำเข้าทำการโจมตีบริเวณท่าเรือในโฮเดดา พื้นที่ยึดครองของกลุ่มอันซาอัลลา หรือกลุ่มฮูติเยเมน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน การโจมตีโต้ตอบกลับไปยังเยเมนเกิดขึ้นเป็นวันที่ 2 แล้วครับ เมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม 2025 IDF กองทัพอากาศของอิสราเอลโจมตีพื้นที่เป้าหมายในโฮเดดาท่าเรือสำคัญ และโจมตีพื้นที่เมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของโฮเดดา และในวันนี้ 6 พฤษภาคม 2025 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ประกาศอย่างเป็นทางการในการแจ้งเตือนประชาชนบริเวณสนามบินซานาประเทศเยเมนให้มีการอพยพออกจากพื้นที่คำประกาศนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างดีครับ ตามภาพถ่ายที่แหล่งข่าวทางทหารได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีผู้คนอยู่ภายในสนามบิน ถ้ามีก็อาจจะมีน้อยมากครับ เช่นคนที่ถ่ายภาพ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าการที่โฆษกของ IDF ได้มีการประกาศแจ้งเตือนเป็นภาษาอาหรับิกในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการประกาศแจ้งเตือนครั้งสำคัญและครั้งแรกที่ได้มีการประกาศพื้นที่ให้อพยพในเยเมน การประกาศแจ้งเตือนให้อพยพนั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง หลังจากที่โฆษกของ IDF ได้มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนในเยเมนในพื้นที่ที่จะทำการโจมตีแล้ว กองทัพอากาศของอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ในเขตพื้นที่สนามบินนานาชาติซานาครับ บริเวณสนามบินซานานั้นดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลายจุดด้วยกันครับ คล้ายๆกับว่าเป็นการโจมตีเรียงๆกันไปเป็นระยะระยะ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า บริเวณพื้นที่สนามบินนานาชาติซานานั้น เป็นจุดที่กลุ่มฮูติเยเมน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน มักจะมีการขนส่งอาวุธ โดยใช้สนามบินแห่งนี้ เป็นพื้นที่ในการขนส่งอาวุธ รวมทั้งขนส่งกำลังพลเข้ามาในพื้นที่เยเมน ดูจากลักษณะการโจมตีแล้ว กองทัพอากาศอิสราเอลคงจะเลือกเป้าหมายที่สำคัญสำคัญครับ การโจมตีโต้ตอบกลับไปยังกลุ่มอันซาอัลลาในเยเมนในครั้งนี้ คาดว่า IDF ก็คงจะมีจุดประสงค์เพื่อที่จะลดขีดความสามารถของกลุ่มอันซาอัลลา ในการที่พวกเขาปฏิบัติการโจมตีอิสราเอล บอลลิสติกมิสไซล์หนึ่งลูกที่กลุ่มอันซาอัลลาในเยเมน ใช้ในการโจมตีอิสราเอลบริเวณสนามบินเบนกูเรียน ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา อิสราเอลได้ทำการโต้ตอบกลับคืน โดยการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายต่างๆ อย่างน้อยเมื่อวานนี้ มิสไซล์เกือบ 50 ลูก ได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ในโฮเดดาซึ่งเป็นท่าเรือสำคัญของกลุ่มอันซาอัลลา รวมทั้งโรงงานแห่งหนึ่งในทางทิศเหนือของโฮเดดา และการโต้ตอบกลับคืนก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ครับ ในวันนี้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่สนามบินในซานา และปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่โรงงานปูนซีเมนต์ที่อยู่ในทางตอนเหนือของกรุงซานา แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า โรงงานปูนซีเมนต์ที่อยู่ในอัมรานนั้น เป็นโรงงานปูนซีเมนต์ที่ได้มีการสนับสนุนคอนกรีตสำหรับการสร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินหรือบังเกอร์ให้กับกลุ่มอันซาอัลลา การโจมตีโรงงานปูนซีเมนต์นั้นก็คงจะส่งผลกระทบให้กลุ่มอันซาอัลลา ขาดอุปกรณ์หรือว่าขาดปูนซีเมนต์ขาดคอนกรีต ในการสร้างฐานทัพหรือว่าบังเกอร์ใต้ดิน ส่วนการโจมตีสนามบินซานานั้นก็เป็นการโจมตีจุดที่มีการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร รวมทั้งการขนส่งกำลังพล โดยใช้สนามบินซานา ทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้ IDF ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายหลักๆสำคัญสำคัญของกลุ่มอันซาอัลลาครับ ท่าเรือก็ถูกโจมตี สนามบินก็ถูกโจมตี ถือว่า ทั้งท่าเรือและสนามบินนั้นเป็นจุดขนส่งที่สำคัญครับสำหรับสนามบินนั้นเป็นการขนส่งที่รวดเร็ว ก็ยังไม่แน่ใจว่า IDF จะดำเนินการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในเยเมนต่อไปหรือไม่อย่างไร แต่ว่าการที่โฆษกภาคภาษาอาหรับของ IDF ได้ออกมา ประกาศให้มีการอพยพในวันนี้ มันก็ทำให้อดคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเลบานอนและในกาซาไม่ได้ครับ เหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เมื่อมีการประกาศให้อพยพจากจุดนี้ และถ้าอิสราเอลจะดำเนินการโจมตีอีก อิสราเอลก็จะประกาศให้มีการอพยพในลักษณะที่คล้ายๆกัน การโจมตีทางอากาศในลักษณะนี้ ก็คงจะเป็นการมุ่งเน้นโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหาร และโครงสร้างพื้นฐาน ในการสนับสนุนทางด้านการทหารครับ อิสราเอลก็เคยโจมตีพื้นที่เป้าหมายในทางตอนใต้ของเลบานอนรวมทั้ง ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ การโจมตีอย่างหนักหน่วงเกิดขึ้นแต่ว่าก่อนโจมตีก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพครับ อิสราเอลดำเนินการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเลบานอน จนพอที่จะมั่นใจได้ว่าพื้นที่เหล่านั้นซึ่งเป็นโครงสร้างทางด้านการทหาร ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธ หรือคลังผลิตโดรนโรงงานผลิตโดรนหรือว่าฐานที่มั่นใดๆที่เป็นของ ฝ่ายตรงข้ามที่ได้ทำการโจมตีอิสราเอลนั้น จะถูกโจมตีจะถูกทำลายจนพังราบซะก่อน การโจมตีจะยังคงดำเนินต่อไปจนกว่าพื้นที่เป้าหมายจะถูกทำลายและทำให้มั่นใจได้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ ใช้พื้นที่เหล่านั้นในการโจมตีอิสราเอลได้อีก การที่กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่สนามบินในซานาในช่วงสายๆของวันนี้ตามการรายงานได้ระบุว่า เครื่องบินพลเรือนก็ถูกโจมตีด้วย และสถานีด้านพลังงานที่อยู่ในทางทิศใต้ของสนามบินซานาก็ถูกโจมตี กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลยืนยันว่าในวันนี้ได้ปฏิบัติการโจมตี 10 พื้นที่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นสนามบิน คลังน้ำมันสถานีด้านพลังงาน และโรงงาน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนกลุ่มอันซาอัลลาหรือการสนับสนุนกลุ่มอันซาอัลลา กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีบริเวณพื้นที่ท่าเรือในโฮเดดา ตามการรายงานเพิ่มเติมได้รายงานว่า เรือของชาวตุรกี2ลำก็ถูกโจมตีด้วยครับเกิดไฟลุกไหม้ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าสาเหตุที่เรือของชาวตุรกีสองลำที่เกิดไฟลุกไหม้นั้น เกิดจากการที่กลุ่มอันซาอัลลาไม่ยอมให้เรือของชาวตุรกี จอดห่างจากจุดที่เรือของพวกเขาจอดอยู่ ประมาณว่าให้จอดใกล้ๆกันเอาไว้ อย่าหนีไปไหน ครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ 6 พฤษภาคม 2025 IDF กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มอันซาอัลลาในเยเมน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ